สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การเป็นสมาชิกของ knet ครับ ระบบช้อปปิ้งออนไลน์ครับกับสินค้าที่เคยใช้ในราคาที่เคยจ่ายกับโบนัสที่ไม่เคยได้ครับ เพื่อสิทธิและผลประโยชน์สูงสุดของท่านครับ กรุณานะครับทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ครับ ล็อกอินครับเข้าระบบ ด้วยรหัสสมาชิกที่ระบบได้ส่งให้ทาง SMS ไปยังมือถือของท่านครับ แล้วก็ใส่นะครับ รหัสสมาชิก ตามด้วยรหัสผ่านครับ 1234 นะครับหลังจากนั้นก็ กดที่เข้าระบบครับ ระบบก็จะถาม ว่าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านหรือเปล่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่จาก 1234 เป็นรหัสผ่านส่วนตัวของเราเราก็สามารถ พิมพ์ลงไปได้เลยครับนะฮะโดยความยาวไม่ต่ำกว่าเลข4หลักครับ แล้วหลังจากนั้นก็ยืนยันนะครับตัวเลขอีกครั้งหนึ่งแล้วกดที่เปลี่ยนรหัสผ่านครับ นะฮะ ในที่นี้ ก็เอาเป็นว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับนะเราก็กดที่ยังไม่เปลี่ยนเลย นะครับให้สังเกตด้านบนนะครับ ชื่อของเรานะครับนามสกุลของเราและรหัสสมาชิกของเราก็จะปรากฏตรงนี้ เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ท่านมาที่ เมนูสมาชิกครับแล้วก็กดที่ข้อมูลส่วนตัวครับ นะฮะ ระบบก็จะขึ้นแบบฟอร์มนะครับให้เราสามารถที่จะเพิ่มเติมกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราเพื่อสิทธิผลประโยชน์ของเราให้ครบถ้วนนั่นเองนะครับก็เริ่มจากด้านซ้ายมือสุดนะครับนั่นก็คือคำนำหน้านางหรือนายนะครับ หรือมียศอะไรนะครับเราก็สามารถใส่คำนำหน้าได้เลยนะครับชื่อโอเคมีเรียบร้อยแล้วนะครับ เลขที่บัตรประชาชนนะครับ สัญชาตินะครับอีเมล นะครับผู้หญิงผู้ชายเราก็ติ๊กไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนนะครับเอกสารที่จะจัดส่งนะครับ อันนี้เว้นไว้ก่อนก็ได้ เรามาดูช่องตรงกลางครับนี่ก็คือที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับเราก็ต้องกรอกให้ตรงกับที่อยู่บัตรประชาชนของเรานะครับกรอกให้ครบถ้วน นะครับด้านล่างนี้ก็เราสามารถที่จะ ใส่รูปภาพของเรานะครับหล่อๆสวยๆได้เลยนะครับโดยกดที่ไฟล์ตรงนี้ฮะแล้วก็หาไฟล์ที่อยู่ในรูปภาพของเราที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็กด Open เข้ามาได้เลยเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับก็ลองเล่นดูนะครับแล้วมาดูนะครับ ในช่องที่ให้กรอกซ้ายมือสุด นี่สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือที่อยู่ปัจจุบันนะครับที่บริษัทสามารถติดต่อได้นะครับใช้สำหรับการ จัดส่งสินค้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นที่อยู่เนี่ยต้องถูกต้องนะครับ ครบนะครับไม่ผิดพลาดครับเพราะเดี๋ยวจะเกิดข้อผิดพลาดได้ตอนที่บริษัทจัดส่งสินค้านะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็คือเป็น ธนาคารครับอันนี้สำคัญมากเลยนั่นก็คือถ้าเราไม่กรอกนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะรับโบนัสได้นะครับบริษัทก็ไม่รู้จะโอนไปที่ไหนแล้วก็กรอกนะครับ ชื่อธนาคารนะครับบัญชีชื่อก็คือชื่อเรานั่นแหละนะครับแต่ใส่เลขที่ เข้าไปว่าเลขที่บัญชีเลขที่อะไรนะครับช่องล่างสุดนี้ก็คือทายาททางธุรกิจนะครับก็กรอกเข้าไปนะครับทายาททางธุรกิจคือใครนะครับเกี่ยวข้อง กับเราเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรกับเรานะครับหลังจากนั้นก็ ให้คลิกนะครับที่ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับนะฮะยืนยันนะครับการ เป็นสมาชิกตามกฎระเบียบตามสัญญาของ บริษัทครับหลังจากนั้นเราก็กดบันทึกได้เลยครับ เมื่อเรากดบันทึกนะครับระบบก็จะถามนะครับ ยืนยันรหัสผ่านของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันการเป็นเจ้าของข้อมูลที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ รหัสผ่านนะครับถ้าเราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เราก็ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปถ้ายังไม่เปลี่ยนนะครับเราก็ใส่รหัสผ่าน เดิมๆที่บริษัทให้มาก็คือ1 2 3 4ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็กด ยืนยันครับ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จแล้วก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับในขั้นตอน เพิ่มข้อมูลส่วนตัวนั่นเองนะครับ